ให้ทุกท่านพนมมือนะคะตั้งจิตไปกับเสียงแสงเทียนของพี่เอนะคะ
พนมมือค่ะ
ทุกคนคะเป็นกำลังมหาบารมีค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวพี่เอจะเดินไปนะคะ ที่เทียนคู่ด้านหลังนะคะ ทุกคนตามแสงไฟดวงตาของท่าน ตามแสงไฟของพี่เอไปนะคะ ตั้งจิตให้ดี วันนี้ชีวิตของคุณต้องการสิ่งใด หน้าที่การงาน ความมั่นคง
สาธุสาธุสาธุ
พิธีเบิกบาดาล
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังสิทธิวาจาตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังประสิทธิเม นะสำเร็จนะสำเร็จนะสำเร็จนะสมหวังดังปรารถนาในทุกๆประการเปิดบุญยฤทธิ์เปิดอิทธิฤทธิพระอัคคนีวินาราคันธรัตยสัตติประสิทธิเมเธอ สาธุค่ะ
ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณแม่อัมพรแก้วแสง ประธานกต ตรสพพัทยา ผู้ก่อตั้งมหาเทวาลัยมหากาลี จักรวาลชนนี เรียนเชิญด้านหน้าประรำพิธีค่ะ
เดี๋ยวเราจุดเทียนนะคะ พระเกศค่ะ พระเกศสีขาวค่ะ
พุทโธสัพพยุตตยาโนธัมโมโลกุตตโรวโรสังโฆมัคคปราจะอิเจตังรัตนัตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนสันตุสัพพโสทีภวันตุเต
ขอเรียนเชิญคุณภาวีสิโรดม กำนันตำบลบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จุดเทียนนพพระเคราะห์ พระจันทร์ค่ะ
พุทโธสัพพยุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคปรจะอิเจตังรัตนัตเอตสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอันตรายาจนะสันตุสัพพโสทีภวันตุเต
และเทียนนพเคราะห์ประจำวันอังคารขอเรียนเชิญน้องธัญญาอาสยามและพี่ลาล่าอาสยามค่ะ นพเคราะห์ประจำวันอังคาร
พุทโธสัพพยุตนาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคปรัจจะอินเจตังรัตยังเอตสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนะสันตุสัพพโสทีภวันตุเต
วันพุธค่ะขอเรียนเชิญคุณกฤษอมรชัยฤกษ์และคุณพลอยณภัทรกาญจนะอาราม กุลค่ะ เป็นอีกหนึ่งท่านที่มามหาเทวาลัยเหมือนมาบ้านนะคะพี่กฤษของเรา
สาธุค่ะ นะคะ
พุทโธสัพพยุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคปรัจจะอิเจตังรัตนัตยังเอตสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนะสันตุสัพพโสทีภวันตุเต
ใครที่เกิดวันพุธ เอาละค่ะวันนี้ใครที่เกิดวันพระพฤหัสนะคะคุณกิติยาบุญเพศ น้องเลมอนค่ะนะคะ Miss Universe บึงกาฬประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ใครที่เกิดวันพฤหัสค่ะอธิษฐานไปกับน้องได้เลย
ฝากกระแสจิตกับน้องเนาะน้องเป็นสายพญาพญานาคราชนะตรงกลางเลยลูก
พระพฤหัสนะคะสีส้มนะคะ
เราอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
พุทโธสัพพยุติยาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคปรัจจะอิเจตังรัตนัตยังเอตสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนะสันตุสัพพโสทีภวันตุเต
และสำหรับชาววันศุกร์ค่ะขอเรียนเชิญ คุณพ่อธีรเศรษฐ์และคุณแม่นิฐาพรประนอมมิตรค่ะ บิดามารดานะคะของมหาเทวาลัยพระพิฆเนศของเราค่ะ
พุทโธสัพพยุติยาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมัคคจะอิเจตังรัตนัตยังเอตสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนะสันตุสัพพโสทีภวันตุเต
เทียนนพพระเคราะห์ประจำวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ตั้งจิตอธิษฐานขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ป่าวันชัยสุพรรณค่ะ
พุทโธสัพพยุตยาโนธัมโมโลกุตตโรวโรสังโฆมัคคปรัจจะอิเจตังรัตนัตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนัสสันตุสัพพโสธีภวันตุเต
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะพี่กิ๊กพี่สาวที่น่ารักของเราค่ะ เป็นตัวแทนนะคะของคนวันเสาร์ค่ะ